เราจะได้ฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับ เวลาเราเสียบมานะครับ สีสันมันก็จะสวยสดใสนะ เนี่ยเวลามัน run มันอ่านนะครับ เดี๋ยวเวลาไปดูไฟล์ในข้อมูลเราก็จะเห็นนะ นี่นะครับ เราจะได้มาประมาณนี้ สี่ ห้า หก อ่า นี่นะครับกิกะไบต์ ประมาณนี้ จากฮาร์ดดิสก์เก่าๆที่มันขึ้น Error แล้วก็เอามาใช้งานได้ The People ครับ อันนี้เป็นไอเดียนะครับสำหรับท่านที่มีฮาร์ดดิสก์ ในโน้ตบุ๊กที่มันเป็นปัญหาเวลา run แล้วมันขึ้น สีฟ้านะครับ คือประมาณว่าฮาร์ดดิสก์มีปัญหาแล้ว run ไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นอะไรต่างๆ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์มานะ เพราะว่า Windows run ไม่ขึ้นแล้วมันขึ้นจอฟ้านะครับ ก็ ตัวนี้ ห้าร้อย กิกนะ วิธีง่ายๆ เราสามารถเอาตัวนี้นะครับออกมา format แล้วก็ลง Windows ใหม่ อย่าเพิ่งไปแบบ อ่าเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งไปประเมินหรือฟันธงเลยว่ามันเสียแล้วนะครับ เอาออกมานะครับ format ใหม่ แล้วก็ลง Windows ใหม่ ก็ได้หรืออีกไอเดียหนึ่งก็คือนะครับ เอามาเป็น Hard Disk External เลย แล้วท่านก็ซื้อ เอส เอส ดี นะครับ ไปลง Windows ใหม่ในในโน้ตบุ๊กนะครับ หรือท่านก็เอาไปใส่เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมก็ได้นะครับ หรือมีอีกไอเดียหนึ่งก็คือเอามันมาเป็นนะครับ external เลยนะครับ ก็สามารถซื้อกล่องตัวนี้นะครับ ตัวอ่าน สามจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตัวนี้มาใช้ได้เลย มันก็จะมาพร้อมสายนะครับ อันนี้ในตลาดออนไลน์ทั่วไปมีนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ สามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ เป็นไอเดียก็แกะอันนี้แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ ใส่แล้วก็เอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ format แล้วก็ใช้ได้ นะครับ อย่าเพิ่งไปทิ้งบางทีมัน run Windows ไม่ผ่าน แต่เวลาเราเอาไปเสียบใน โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรต่างๆ เสียบแล้วมันก็จะขึ้นชื่อไฟล์ไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันแตกไฟล์แยก partition อยู่นะครับ ท่านก็ลบ partition แล้วก็ทำให้มันเหลือเป็นไฟล์อ่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นไฟล์เดียวหรือเป็นไอคอนเดียวนะครับ ท่านไปหาดูวิธีการลบ partition ที่มันแยก drive C drive D อ่าใน YouTube ทั่วๆไปมีเยอะแยะเลยนะครับ ให้มันเหลือ partition เดียว ตัวนี้มันก็เคยแยกมาก่อนเป็น drive C กับ drive D นะครับ ผมก็เอามา format นะครับ แล้วก็มันก็ยังเป็น partition แยกอยู่นะครับ ก็ก็รวม partition ให้มันเป็นอันเดียว แล้วก็จะเป็น external ซะนะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้มา มาใช้ได้เลย เอาละเราได้มาแล้วก็นะครับ เอามาแกะแล้วก็เสียบ ไอ้นี่เราเข้าไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะ ใช้ได้เลยไม่ต้องห่วง มันก็จะเข้ามาพอดีแล้วก็จะมีล็อกของมันนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีสาย บางคนก็บอกสายหักสายพัง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ท่านพัง external พังไม่ต้องไปซีเรียส ซื้อตัวนี้มาใหม่เนี่ย นะครับ ร้อยยี่สิบบาท ไม่ประมาณนั้นนะรวมส่งหรือ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่แล้วก็มีสายพร้อม นี่จะเอามาให้ดูนะครับ ที่เป็นเราซื้อมาเป็นพวกสำเร็จก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ยุคนี้นะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นสองเทหรือหนึ่งเทจำไม่ได้นะครับ นี่ตัวนี้เวลาทำสำเร็จออกมามันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอ่านะตัวนี้ก็มาจากโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ซื้อแบบฮาร์ดดิสก์มาเป็น external แบบนี้เลยนะครับ ก็แกะออกมาจากโน้ตบุ๊กนั่นเอง มันรันไดซีแล้วมัน error start ไม่ขึ้นก็ถอดออกซื้อ เอส เอส ดี ใส่จบ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับมาเป็น external เลย ผมอาจจะมีเยอะหน่อยเพราะว่างานเราเป็นงานวิดีโอเนาะก็เก็บ part สำคัญวิดีโอสำคัญสำคัญไว้เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำกันง่ายๆนะครับ แม้ว่าท่านซื้อแบบธรรมดาแบบนี้มานะ แล้วพอดีสายมันหักมันพังพอดีไปนั่งทับ หรือตัวนี้หักอยู่หรืออยู่ดีๆ external ไม่อ่านนะครับ อย่าไปสันนิษฐานเลยว่า hard disk external พังนะครับ ให้ซื้อไอ้ตัวเนี้ยมาก่อนนะครับ แล้วมาลองเสียบดูมันก็ขึ้น เพราะก็เคยเคสนี้เหมือนกันว่าไอ้พวก external นะครับ เป็น hard disk ภายนอกแบบเนี้ยนะครับ มันเสียบแล้วมันไม่อ่าน เราก็นึกว่ามันพังมันอะไรต่างๆฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่ไอ้แผงวงจรตัวอ่า reader card reader พวกนี้มันพังเท่านั้นเองนะครับ เราก็สามารถซื้อไอ้กล่องตัวเนี้ยที่มาแถมพวกเนี้ย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาเนี่ยก็จบแล้วครับสบายมากนะครับ เราก็แกะแล้วก็ใส่ได้เลย ครับซื้อพวกนี้มานะครับ เวลาแกะแกะจากด้านข้างนะครับ ใช้เล็บใช้อะไรก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ไขควงเช็คไฟ หรือว่าใช้แบบคัตเตอร์ที่เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วให้ใช้หลังคัตเตอร์หรือหน้าคัตเตอร์ก็ได้บิดมันออกมานะครับ แล้วก็จะได้ง้างมันออกมาได้นี่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เสียบตัวนี้เข้ามาเห็นไหมครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับนี่ก็เสียบให้มันตรงนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเสียบไม่ได้เห็นไหมแล้วก็กลับออกมานะครับ แล้วก็วางลงกับร่องนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปครึบจบแล้วนะครับ แค่นี้เองนะ แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ อืมงั้นไม่ถูกอันมันจะไม่เข้าหรอกนะครับ ก็กดกึ๊บจบแล้วครับ ที่เหลือนะครับ เราก็เอาตัวนี้นะ สายที่ให้มาเนี่ยแหละนะครับ นี่ ไปเสียบกับโน้ตบุ๊กเราก็จะได้ external ใช้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบตัวนี้เสียบเวลาเสียบมาเนี่ย มันจะเป็นไฟสีฟ้าสวยงามทีเดียวเทียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วด้วยเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ย รันค่อนข้างเร็ว ไม่ต้องซีเรียสเลย ก็พอลอง test เนี่ยได้ถึง แปดสิบ กว่า เก้าสิบ เมกต่อ sec ต่อวินาทีเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างเร็วก็ไม่ได้อึดอัดหาวเลยเลยเร็วปุ๊ดปาดปุ๊ดปาดเอื้อๆเลยนะครับ โอเค น่าจะได้ไอเดียนะครับ เราก็จะมี external เพิ่มขึ้นมาโดยที่อ่า ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องไปทิ้ง ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน ตัวนี้มาจากโน้ตบุ๊กของผม สอง เครื่องนะนะครับ แล้วขยับเป็น เอส เอส ดี ก็จะ อ่าเอาฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมมาใช้เนื่องจากว่ามันรัน อ่า Windows ไม่ขึ้นนะครับ มันอยู่ดีก็ขึ้นจอสีฟ้าก็อย่าไปสันนิษฐานว่ามันพังมันขึ้นว่า Hard Disk Error มันเราก็ไปฟันธงว่าเฮ้ยมันพังแล้วเราก็ไปซื้อมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับ ก็ อาจจะเป็นที่มัน Error แล้วก็เอาออกมา format แล้วก็ใช้ได้ แล้วก็เป็น external ได้เลยประหยัดด้วย โอเคครับ น่าจะได้ไอเดีย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ